ก้อยกุ้งครับพี่น้อง กุ้งได้มาแต่นาครับ ตะไคร้ใบมะกรูดด้วยครับเด้อนี่ ซอยใส่พอหอมๆ ครับ อันนี้ผักกะแยะครับพี่น้องนี่ หอมเปรย์นะครับเด้อ กับต้นหอม ต้นหอมแล้วก็บักนาวครับ ก้อยกุ้งกินข้าวเช้าครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว พอดีแม่ยายดานึ่งข้าวเหนียวไว้ครับมื้อนี้ ใส่หมดเลยครับ บักนาวครับพี่น้อง ใส่ให้หมดตัวเดียวจะค่อยปรุงเนาะครับเนาะ บักนาวก็บ่ได้เอาในออกครับ กินกับข้าวเหนียวครับพี่น้อง อันนี้พริกป่นนะครับเด้อ พริกป่นกับตำเองครับพี่น้อง บ่ใคร่แหลกปานใดดอก พริกเจ้าของเองนะครับเนาะ พริกในสวน ผงนัวกะบ่ได้ตักคือเก่าแหละครับ ใส่พอประมาณเนาะครับเนาะ เคยกินส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นแหละครับ ข้าวคั่วครับพี่น้อง อันนี้ก็น้ำปลาครับ ก้อยกุ้งพ่อใหญ่ดาสิใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยนะครับเด้อ เสร็จแล้วก็คนครับ สงสัยสิขาดพริกป่นครับ หอมแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ก้อยกุ้ง มากินนำกันนะครับเด้อ สดๆ เลยครับ ซิมครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็เมนูก้อยกุ้งกับพี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าครับ สองเทื่อแล้ว แซ่บคือเก่าครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เมนูก้อยกุ้งครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ